อันนี้ชุดแต่เมื่อวานใช่ไหม มาขอนแก่น 2 เดือน พอดีเว้าไทยก่อน <laughs> ตอนไหนจีน่า
สวัสดีค่ะทุกคน
เอาใหม่ เอาใหม่
สวัสดีค่ะทุกคน คุณใหม่
เนาะ
เป็นไงบ้าง
คุณหมอปั้นมากับมือ
คุณหมอจีน่าได้ปั้น
เขาเรียกอะไรนะ
สบายดีเทื่อหนึ่ง บ่าวพามี สบายดี ป้าโธ่ สาวไลนี่แหละสิได้ผู้บ่าว
ใส่เบิ่งดู
สบายดี
ใส่
เอาชุดมานุ่ง เอ้ย เซล่าซื้อให้สีเขียวไปนุ่ง
โทรศัพท์ไผนำเจ้านะ
โทรศัพท์แม่จีน่าเนาะ
คิดว่าช่องสาวไลพาเลาะซะดอก
บ่ บ่ บ่
ยัง ยิ้มใหม่เบิ่งดูฮะ
ยังบ่ทันได้มีช่องเนาะ
เออ อันนี้เด้ซะ
ยังเป็นตะโปดอยู่ บ่ได้แปลงโฉม
ไม่ใส่ชุดนะ ซื้อมานะ
เอา นั่งนั่งตาย
มันก็ยับแล้ววะเฮ้ย
ชุดของน้องพิมพ์ อ่ะ ของเจ้าตัวนี้
เอ้า คือใหม่ข่อยสีดอกคักแท้
เอา เขากับคนสีผิวจะมาเบิ่งเถอะนะ อ่ะ ออกมาแบบว่าเขามีใส่
เฮ็ดได้ข่อยสิใส่เป็น
ตั้งแล้วมากล้องนะข่อยสิจับให้
มันอยู่ข้างใน
ป๊าด ให้ข่อยสิใส่สีนี้ว่าซั่น
งามเลยนะ
คือบ่ซื้อคือกันโลด
เอา ข่อยลืมสบายดี
มันบ่มี
สบายดี
เด้อ ช่องพี่จีน่าเนาะ
เบอร์มันบ่มีเด้
ชื่อช่องอะไรก็พี่
นี่
แม่จีน่า
ตัวนี้
แม่จีน่า
ของสาวพิมพ์ตัวนี้
นางฟ้าออนไลน์ ฝากไปติดตามคนนี้ด้วยพี่น้อง
จ้า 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 จะใส่
599
จะใส่ละค่ะ ป๊าด 599 พุ้นเด้อ
เกิดมาเคย
เบิ่งดูผู้เอื้อยเพิ่นก็ได้หา อันน่ะ บ่ทันได้จ่ายค่าอันตัดผมซะเลย
เดี๋ยวก็จ่ายแล้ว พี่จีน่าไปจ่ายก็ได้จ่ายค่าแต่งหน้าเพิ่นอยู่
มุมนี้สวย
เป็นไงบ้างคะ หน้าคือลงเลยหน้าซี พอไหม พอหรือยัง ใส่ขนตาไหม
ขนตาก็
บ่ บ่ใส่กะอย่าแม่
ใส่กะยาพอเลยเนาะนี่เนาะโอเคไหม
เอาแบบ เอาแบบ
เอาแบบผู้ดีไง
เอาแบบผู้ดีเนาะ
เอาแบบอิหยัง
เอาแบบ
บ้านๆ บ่ถืกแหม
ไม่บ้านได้นี่
น้องอยาก น้องนี่อยากแต่งแบบเบาๆ แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
อันนั้นแหละธรรมชาตินั่น
ธรรมชาติแบบเจ้าสาวนั่นบ่
เห็นว่ากันเนาะ
ธรรมชาติเท่ากับเจ้าสาวว่ะ
เว้ย อยากให้แบบธรรมชาติแบบ คือเด็กบ้านนอกบ้านนอกหั้นนะ
ไม่ได้
บ่อยากให้เป็นเจ้าหญิงหั้นนะ
อันนี้โทนธรรมชาติ
พี่มาเบิ่งดูค่ะ ยิ้มเบิ่งดูค่ะ คือเลิศแท้พี่น้อง
ไหน ได้แล้วอ่ะ ไหน ไหน หันหน้ากล้องไปซิ ทรงผมใหม่นะคะ อันนี้แบบ พอดีพอดีนะคะ แต่งหน้าแบบ
เป็นอะไรเห็นอยู่บ่
เป็นไง ชอบไหม ชอบไหม โอเคไหม ถูกใจไหม
สวย
พอดีมันบอก
แต่งไว้
ฮะ
เอ้าว่าเรียบรีบลวดเออมึงดูนะ
สวยไหมสวยไหม
อันสิซื้อแบบชุดนั่นนี่มาให้เฮานำก็บ่ได้
สวย
มีแต่ตัวใหญ่จะใส่บ่ได้
โอ้ยผลก็ได้ใส่ชุดงามบัดนี้นะ
เด้อบัดนี้
พี่สลา
ไปดู
เด้อ
ซื้อให้
หาไปหาเฮียงมึงน้องสาวเจ้ามึงดูหา
ข่อยยังบ่ได้แต่งเนาะเอาชุดรองสาวข่อยใส่นี่เอาไปใส่ไปเปลี่ยนชุดนี่อ่ะ
อ่ะให้น้องสาวไปเปลี่ยนชุดก่อน
แปลงร่างแปลงใจ
นุ่งรถนั่นแหละพี่สลาเลือกให้
บ่ว่าหนูใส่เขินๆฮะ ว้าว
งามไปใส่รถ
มันสิบ่เขินตึงยึงบ่เอื้อย
ใส่ส่งขาสั้น
อู้หนูคือบ่มักใส่เขิน
ใส่ส่งซับในก็ได้บ่เป็นหยัง
ส่งจะใส่กันคืน
กระโปรงเขินๆ
หนูไม่ชอบใส่สั้น
อะไร
พี่จีน่าแต่งหน้าให้หนูหน่อยหนึ่ง
โอ้ยลักอายเด้
เป็นอะไร
บ่ข้อยบ่เคยแต่งหน้าจักเทื่อเนาะ
ตื่นเต้นบ่นางไรบ่ได้
พี่น้อง
ๆหาหน่อยๆเหี่ยวมันใส่สั้น
อะไร โอ้ คนตา
แม่นบ่เนาะ
แม่ไอ้อิหยังอันนั้นน่ะนั่นน่ะ มีดโกน
ใส่สูง
นั่นเด้ นั่นเด
ซับ้ข่อย
กระพิมพ์ยิ้มดู
ระวังมันบาดเด้อ
อ่ะ
เออสองนิ้วสองนิ้ว
แต่งให้แล้วแม่ เบาๆ ผมก็ได้เนี่ย พี่จีน่าลิแล้วนะเป่าได้บ่เป่าโกกหน่อยหนึ่งนะ
ได้
เอ้ยยาวอยู่ก็ใส่มาแล้วคันสิใส่ก็ได้
บริงามแต่เซาพิมพ์บ่เซากึมก็งามบ่มัน
เดไปใช้ซับพิมพ์ผู้จะเดมาใส่ข่อย
โอ้มันคอกว้างใส่ได้
อันนี้พี่สลาดซื้อให้น้องไปส่งน้องพิมพ์ที่สวยเรา เอาไข่ตัวตัวตัวรถบ่ต้องยาก
ตวดตวดตวด
ไฟฟ้า
สวยแห้งเนาะ
พอกลับไปส่งสไลด์แล้วก็จะมาเยี่ยมน้องสาวเนาะคะแนนมันไปเมื่อพักผ่อนแล้วมือจะมาใหม่
มีส่งซัก
เออมีส่งครับ
แม่
แต่งหน้าวันฝนตกเนาะ เบิ่งในซัมดาร่าแต่ละคนนะ
คือเซาไล่ใส่มันเจ้า
ขอบคุณด้วยซาร่านะคะผม
แม่น
ลองใส่
ข่อยบ่เคย
คือจะมาเท่จับเลย
ข่อยบ่เคยใส่ชุดแนวนี้จักเทื่อ
เปลี่ยนโฉมใหม่ไงลองใส่
เปลี่ยนโฉมใหม่เนาะ งามแม้แต่มันมืดดำไร
มันสวยเลย
เห็นไหม
จริงแต่ยังสวย
ถ้าผมใหม่คืออยู่บ่
ชื่ออยู่
ผมหล่นเลยปะ
เอาแว่นออกไปที่
หนูล้มไปที่จีน่าความงามผมขาว
ฮะ
นี่มันล้ม
เป็นยังก่อน
ล้ม
ล้มยังไง
ตกล้มในห้องน้ำ
เอา
โทรศัพท์ข่อยอยู่ไสวะ
ได้เลย
บ่แม่นเด้เขาสิเอาไก่มาให้ข่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยไปหาโทรศัพท์ข่อยก่อน
เวียง
อะไรนะ
จักถ่ายแบบใดล่ะแล้วบัดนี้เวียงซ้ายเวียงขวาอยู่
เอาต่อไปน้ำกันแล้ว
มือกล้องก็จับกล้อง
ไปใส่
บางทีน้ำยังท่วมอยู่ค่ะตอนนี้นะ
ไปดำน้ำ
มันแหละกับย่างเบิดแก้วแล้วข่าวเลยไป ตัวเขาตัวหน้านะ
เอาจับเบิ้งบัดนี้กล้อง สิไปใส่ลองเบิ้งนี่นะ
เอาเจ้าก็ยึดกล้องไว้เลย